ครับผมสวัสดีครับ เช้าๆนี้ครับมาเบิ่งวิธีการนะครับการอาบน้ำให้ช้างครับ อันนี้เพิ่นอาบน้ำให้โดยใส่สายยางนะครับสายยางอาบน้ำ นะครับสีดแล้วก็ใส่แปรงนะครับแปรงขัด ถูชำระร่างกายนะครับจาก ขี้ดิน ต่างๆนะครับ เพิ่นก็สิใส่แปรงนะครับขัดถูร่างกายให้ ทำความสะอาดให้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่พวกสายยางนี่ครับ นะครับมา ฉีดชำระร่างกาย เห็นไหมครับ มันก็คือสีสบายโตนะครับได้อาบน้ำนะได้อาบน้ำได้ชำระร่างกายก็คือสีสบายโต สดชื่น เห็นไหมครับ บ่ดื้อครับ นิ่งเลยครับนิ่งเลย นะครับ คนช้างเพิ่นก็ขัดกระถูให้ นะครับนี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับระหว่างคนกับช้างนะครับที่อยู่ร่วมกันในสังคม นะครับมีความฮัก ความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับ คนเลี้ยงช้างช้างเลี้ยงคนครับ นะครับเป็นวิถีชีวิต การอยู่ร่วมกัน ในสังคมคนกับช้างครับ นะครับเห็นไหมครับเพิ่นก็สิ อาบน้ำให้ ขัดถูชำระร่างกาย ดูแลซึ่งกันและกันครับ วิธีการก็ บ่ยุ่งยากครับใส่สายยางนะครับอันนี้เพิ่นมีสายยาง บ่ได้พาลงเล่นน้ำนะครับเพิ่นก็ใส่สายยาง มาหด มาฉีดทำความสะอาดแล้วก็ใส่แปรงขัดถู ตามซอกตามมุม นะครับที่มีฝุ่นมีดินเกาะติด ทำความสะอาด นะครับ ให้บ่มี กลิ่นโตหรือความสกปรก นะครับในตนในโต ช้างก็จะมีความสุขครับ นะครับได้อาบน้ำสดชื่นนะครับสดชื่นได้อาบน้ำมีความสดชื่น นะครับมีความสุขครับเบิ่งๆแล้ว นะครับเพิ่นก็ นิ่งเลยนะครับให้เจ้าหน้าที่เพิ่นทำความสะอาด ครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งครับวิถีชีวิตนะครับคนกับช้างครับ นะฮะหลายๆคนก็อาจสิ คุ้นชินคุ้นเคยนะครับ นะแต่บางคนก็บ่เคยได้เห็น วิถีชีวิตแนวนี้นะครับก็เลยนำมา เสนอนะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับวิถีคนกับช้างนะครับเพิ่นอยู่นำกันแบบใด เพิ่นเฮ็ดหยังกันนะครับ ก็นำมาเสนอครับ ให้ได้เห็นกัน นะครับเป็นจังไดครับเห็นบ่ครับ นี่แหละครับ อาบน้ำให้ช้างเพิ่นว่า นะครับอาบน้ำให้ช้างทำความสะอาดให้ช้าง ช้างก็ตัวใหญ่ครับอาจสิเมื่อยแหน่นะครับ ในการดูแลรักษาอาบน้ำแต่ละเทื่อนี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพู้นล่ะครับ ในการอาบน้ำให้เพิ่นเพราะเพิ่นเป็นตัวใหญ่ ขัดทุกซอกทุกมุมทำความสะอาด เพราะว่ากลางคืนเวลานอนนี่เพิ่นก็สิเล่นดิน นะครับเอาดินเอาหยังมาโปะใส่โตเจ้าของเองเพื่อป้องกันสัตว์ป้องกันแมลงนะครับสิมารบกวนในเวลากลางคืน นะเช้ามาก็สินำมาอาบน้ำ นะครับ บางตัวบางเชือกเพิ่นก็อาบด้วยสายยางนะครับบางตัวเพิ่นก็ ลงพู้นละครับไอ อาบน้ำสระใหญ่ๆเห็นบ่ครับ เนี่ยบางตัวเพิ่นก็พาอาบน้ำสระใหญ่ๆ นะครับบางตัวเพิ่นก็ นี่แหละครับเพื่อความสะดวก ของแต่ละคนครับสะดวกไผมันนะครับ ก็แล้วแต่วิธีไผวิธีมันนะครับ นะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ